ดีครับท่านผู้ชมครับ อะไรนะ
โซ่เปลี่ยนมาแล้ว
เรามาเจอ คูบูต้า เครื่อง ห้าสิบห้า รหัส หนึ่งสองหนึ่งสามที่เราดูไว้เมื่อคืนนี้ครับน้องเล็ก
เค เอ็กซ์ หนึ่งห้าห้า
เป็นอ่าคูบูต้า เค เอ็กซ์ หนึ่งห้าห้าสามสาม เอส แซด นะครับ นี่ครับ ก็เป็นรถคูบูต้าครับของญี่ปุ่น สภาพเป็นไงบ้างพี่อ้วน
โอมครับ
โซม
ครับไม่น่าเล่นบูมอาร์มก็หลวม ความเนี่ยเป็นจะแตกเลย
อ๋อบูคันนี้บูมามหลวม อ๋อหลวมนะครับ
นี่หมดเลย
อันนี้เนี่ยครับ
นี่หมดเลย
ข้อผิดพลาด
เนี่ยหมดเลย
อันนี้ตัด น้องเล็กขี่กากบาทเลย น้องเล็กไม่เอาครับบูมามหลวม
นี่ใช้งานมาหนัก
อันนี้เราก็จะเลือกดูคันที่น่ามอง ตัวนี้เป็นเครื่องห้าสิบห้าครับโดยนี่โดยโดยทรงแล้วก็สวยนะ แต่ก็ใช้งานเยอะ
ใช้งานมาหนัก
หนักนะครับดูครับ ติดไฟทำกลางคืนเนี่ย แต่สภาพสวยนะครับห้าสิบห้า ขึ้นดำได้ขึ้นหกล้อเล็กไม่ได้นะ หกล้อเล็กขึ้นไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้
ดูตัวเดินเต็มเต็มแล้วครับ นะคันนี้ใช้งานหนักนะ
ใช้งานหนักครับ
ไปดูกันต่อไปกันนะ พวน
ครับ
ดูห้าสิบห้าสี่สิบสามสิบห้า
ลองนี่เลย
ไหนตัวไหน ตัวนี้เป็นไงบ้างครับพี่อ้วน คูบูต้า ตัวห้าสิบห้า
ทุกตัวเลย
สามเซต
ตัวนี้ใช้หัวเจาะไงก็หลวม
ไหนครับ
ตัวนี้ก็ใช้งานหนักมันเป็นหัวเจาะมา
นี่ครับวิธีดูว่าหัวเจาะมาหรือไม่ดูตรงนี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตัวลายหัวเจาะติดหัวเจาะมาทำงานหนักแน่นอน ผ่านครับคันนี้ผ่านผ่านน้องเล็กกากบาทด้วยผ่าน ผ่านแต่ว่าระดับช่างเอาไปไม่น่ามีปัญหาครับระดับเราเอาไปต้องต้องไปทำเยอะ นะ
โซ
อันไหนโซมเราก็จะไม่ไม่ไม่ทำเยอะ ญี่ปุ่นนี่มีแอร์ร้อนแอร์เย็นนะครับท่านผู้ชมเพราะเมืองเขาเป็นเมืองหิมะ
นี่ก็โซ
อ้าว อันนี้อะไรครับ
ตัวนี้ก็
ตัวนี้เป็นไงบ้าง น้อง น้องคูต้าตัวนี้
ตามใหม่
ตัวใหม่เหรอ
K K S ก็ค่อนข้างที่จะโฉมใหม่
เนี่ยนะ สภาพเป็นไงบ้าง เนี่ยเชื่อมแล้วหลุด น้อง โซมนะ
โต มากกว่าโต
โซมครับ ไม่ไม่ไม่กากบาท เราไม่ต้องรีบร้อนครับเอาได้เท่าที่เอา เอาไม่ได้เราก็อย่าไปเอาใช่ไหมพี่อ้วน
ใช่ครับ
เราอยู่แค่นี้เอง
รอรถใหม่เข้ามา
อ่ามามาเรื่อยๆครับ เต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้วครับเมืองไทยตอนนี้ครับ ญี่ปุ่นเขาไม่ใช้ครับเขาให้เราใช้ต่อ ญี่ปุ่นเขาใช้แค่สี่ห้าพันชั่วโมงก็ปล่อยต่อแล้วครับ บ้านเขาต้องผลิตมาใหม่ใช้ของใหม่ๆ ใช่ไหมอ้วน
ครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันต่อไปครับคลิปนี้ขอเวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ